สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่น sniper Rangemaster จุดสามสามแปดนะครับ มาดูกันว่าจะได้ประมาณไหนนะทำไมรู้สึกภาพแม่งไม่ค่อยชัดวะ ใครยิงฉันเมื่อกี้ หนึ่งนัดสังหารนะฮะ แรงมาก เฮ้ย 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 อื
Double kill.
ม ใครไวใครได้เว้ย ทำไมรู้สึกภาพมันไม่ชัดเลยมาเล่นขัดตาวะ เอื้อ ตายเลย โอ้เฮ้ย เออ ใครเอาคิดมาปาดกู ด่านระยะไกลแม่งก็เล่นซองกันเนาะ ไปไหนกันหมดไม่มีมือ sniper กับผมเลย หงายน้องหาย อยู่หลังรถ นั่นแน่
Double kill.
เรียบร้อย สเต็ปผมคือการเล็งรอนะ นั่งท้ายรถจะเห็นปะวะ เออเห็นอยู่ ยังไงลูกซอง
Triple kill.
สวย เอาไม่ตายเว้ย ที่นี่ไม่ตาย
Helmet protection.
เฮ้ยหงายเลยมึง ดอกนี้เน้นๆ มาเด้มาเด้ มีซอมบี้อยู่แถวนี้นั่นไงพูดพูดไม่ทันขาดคำเลยตายหมดเลย ตอนนี้ทีมผมแพ้อยู่นะ มีซอมบี้อยู่ในในรูนี่เหรอ ตายแล้วเนี่ย
Helmet protection.
ดูดิสไนจะสู้กับลูกซองได้ไหม สรุปสู้ไม่ได้นะครับซอมบี้ แดกขาดเลยนะ เป็นลูกซองที่บัฟมาโคตรเวอร์นะ เอื้อ ตายห่าเลย อ้าวเจอตะสองพวงไว้ อุ้ย เอาใหม่ เรียบร้อย เล่นสไนต้องใจเย็นนะ เฮ้ย เฮ้ย ลงก่อนลงก่อน เดี๋ยวตายหาว บาเลตเหรอวะ
Helmet protection.
เฮ้ยหน้าหลุด
Triple kill.
ไหน ล็อกเป้า ยิง ไอ้เหี้ยไม่โดนเฉย นั่นแน่ นั่นแน่ บาเลต โอ้ น่าจะโดนกระทืบยับแล้วนะ ดูทรง ตาสองพวงไปแล้วเว้ย ไม่โดนว่ะ ทำไมกูตายเยอะจังวะ ยิงไม่ค่อยได้เลยนะ เขายิงกันตรงไหนวะ อืม อืม บาเลต บาเลต มุมเล็กๆ มุมน้อยๆ ก็เอาเว้ย เฮ้ย อันตราย เฮ้ย โถ่เว้ย มาดิ เอาตายแล้ว อืม Barrett เหรอมึง เดี๋ยวผมเฮ้ยเชี่ยแม่งบุก มาเปลี่ยนมุมบุก ด้านข้างน่าจะมาหลายตัวอยู่มั้งเนี่ย ระเบิด เอื้อ ตายเลย Barrett เหรอน้องฮะ ยิงไม่โดนก็เท่านั้นนะพี่ ล็อกเป้า ไม่โดนนะ เฮ้ย อื้อหือบอกมันยิงไม่โดนตานี้แม่งเน้นๆเลย ซุ่มโจมตีนะแต่ผมไม่ได้ซุ่มนะผมยืนโจมตีแม่งเลย เฮ้ยพลาดพลาดไม่ เอาดิเหี้ยแม่งเลง เออมันถีบไงวะ นี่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  เอ้ย Barrett แต่ Barrett กล้องแม่งซูมชัดกว่านะ อ้าวตายแล้ว สวย reload คอขาดดิน้อง แหมมามา โผล่มา มีใครบุกข้างอยู่ปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ลูกซองดันเหรอ อือ เอา <laughs> ซ่า sniper ปึ๊บปึ๊บปึ๊บที่เดิมแน่นอนนั่นไงกูว่าแล้วเห็นไหมที่เดิม มีคนเก็บ Barrett ไปสานต่อแล้ว เอ้าลูกซองมึงโผล่มาไงเนี่ย reload หงายไปน้อง Barrett Barrett กระบอกนี้รู้สึกจะใช้กันหลายคนนะ ปืนมันยิงไม่ถึงเว้ย เออเฮ้ย ไม่เห็น อีกแค่หกตัวเองอะ ไม่โดนเว้ย เอ้ย ผมลืมเลยว่าผมมีมุมประจำอยู่ ตรงนี้ ตายแล้วหนึ่ง ตายแล้วสอง ตายแล้วสาม อะไร เอาดิ เหลืออีกลูกนึง รีโหลด เรียบร้อย ใคร เอฟ ซี ก้องงิงิ มีใคร เอฟ ซี ก้องงิงิบ้างไหมครับ อืม เน้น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  ล่วงไป ล่วงไปน้อง มาได้สัตว์หนึ่งนัดสังหารเฮ้ย ไม่ทัน ไม่ทัน กลับมา YouTube เออเฮ้ย มา มา ระยะไกลถือว่าโอเคเลยนะปืนเนี้ย มันก็เล่น ก็ยิงแม่นอยู่ ยิงสนุกอยู่ เห็นไหม หนึ่งนัดสังหารนะ เออ เอ้ยเอ้ยเอ้ย สัตว์ อ้าว ไอ้เนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยว ย่องมาฐานกูเหรอมึง เรียบร้อยอ้าว ยิงอีกตัวอีกตัวสอยกูทันทีเลยนะ อืม เฮ้ยลูกเล่นมึงเยอะไอ้สัตว์ลูกเล่นมึงเยอะเหรอ ทำเป็นโยกโยกแล้วหยุด เติมลูกรอมันครับ ไม่ค่อยมีใครออกมางัดสไนกับผมเลยนะ ฮะ
Double kill.
หงายไป เอาเรียบร้อยปิดฉากสวยๆนะ
Red team win.